อันนี้เป็น water color สมมุติเราบอกว่าเราจะเป็น sketch นะครับอ่ะ นี่จากรูปนกง่อยๆเมื่อกี้นะฮะกลายเป็นนกแบบนี้อ่ะสนุกมากเลยอ่ะเอาจริงๆนะนี่คือโหมด interpreter นะครับนักแปลของ Samsung นะครับ
我很喜欢泰国，因为泰国的食物很好吃。
อ่านะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission Review นะครับวันนี้จะมารีวิวมือถือใหม่ของ Samsung นะครับ Galaxy Z Fold หก นะครับซึ่งรุ่นนี้ผมต้องบอกว่าอยู่กันมาสักแป๊บหนึ่งละประมาณสักสิบวันนะครับแต่ว่าเป็นการอยู่ช่วงเดินทางก็เลยอาจจะเป็นช่วงที่ได้ทำความรู้จักกันนิดนึงเหมือนกันนะครับสิ่งน่าสนใจเกี่ยวกับนี้ก็คือว่าจอพับเนี่ยก็มาทำให้การใช้งานมือถือเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับแล้วจอพับรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะแล้วก็มีเรื่องที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นก็คือเรื่องของ เอ ไอ นะครับพูดถึงเรื่องสีก่อนสีเนี่ยเขามีทั้งหมดห้าสีด้วยกันนะครับมีสี silver สี pink สี navy สี black แล้วก็ white ซึ่งบางอันก็จะเป็นออนไลน์เช่น black กับ white เนี่ยเป็น exclusive ออนไลน์นะครับซึ่งสีที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นสี navy ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่สวยนะฮะอย่างที่ทราบกันว่าผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่ได้คุ้นเคยกับมือถือ Android เท่าไหร่พูดตรงๆอันนี้พูดในฐานะคนที่ไม่ได้คุ้นเคยกับมือถือ Android เท่าไหร่นะครับอยู่กับ Samsung มาประมาณสักสิบวันเนี่ยก็ ทำความรู้จักกับระบบด้วยแล้วก็ทำความรู้จักกับโทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบพับได้แบบนี้ด้วยนะครับ เอาความรู้สึกภายนอกก่อนนะฮะถ้าไม่ใส่เคสเลยนะครับต้องบอกว่ากระชับถนัดมือมากนะฮะเวลากางสุดเนี่ยมันก็อาจจะมีความแบบยากนิดนึงในการในการถือแต่ว่าถ้าเกิดว่าถืออ่านอะไรอย่างเงี้ยก็เฮ้ยผมว่าดีแล้วอีกอันหนึ่งนะซึ่งเป็นเรื่องที่ประหลาดมากก็คือว่าพอพื้นที่หน้าจอเยอะขึ้นเนี่ยครับสำหรับคนที่มีสายตายาวแล้วนะสี่สิบบวกบวกแบบผมเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่ามันดีอ่ะมันมันอ่านอะไรง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่แบบชอบมากๆเลยนะครับคือผมว่าอันนี้เป็นเป็นคีย์สำคัญของมือถือเครื่องนี้เลยนะและมือถือประเภทนี้นะก็คือว่า เวลาถ่ายเซลฟี่ครับมันจะใช้กล้องหลังถ่ายทุกคนนึกภาพออกนะอย่างเงี้ยมันจะเห็น หน้าตัวเองแล้วใช้กล้องหลังเซลฟี่นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีกว่าเยอะมากเพราะว่ากล้องโทรศัพท์เนี่ยยังไงกล้องหลังก็ดีกว่ากล้องหน้าอยู่แล้วกล้องโทรศัพท์ที่ดีคือกล้องหลังเสมอใช่ไหมฮะผมไปไปจีนมาด้วยไปเกาหลีมาด้วยนะครับแล้วก็ใช้เครื่องนี้ถ่ายรูปต้องบอกว่าเฮ้ยกล้องเขาแบบสุดจริงๆนะฮะพอมี ฟังก์ชันของเจ้าตัว เอ ไอ เข้ามาเนี่ยนะครับก็สามารถลบบางอย่างในรูปนะฮะแล้วก็เพิ่มบางอย่างในรูปเข้าไปได้นะครับ ลบคนเนี่ยคือง่ายมากเลยเดี๋ยวนี้นะฮะเอาปากกาวงลงลบง่ายนะครับภาพที่ออกมาก็สวยมากๆนะครับแล้วก็ เอ ไอ ก็จะช่วยด้วยว่าแบบคุณอยากจะปรับนู่นปรับนี่นะครับก็ถ่ายใช้ได้ง่ายมากเลยนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูนะครับที่ผมถ่ายมาจากทริปที่จีนว่าเป็นยังไงบ้างบางส่วนแล้วกันนะครับว่าถ่ายจริงๆปกติเนี่ยผมเป็นคนถ่ายรูปแบบค่อนข้างแย่นะไปทางแย่มากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีกล้องถ่ายรูปที่ถ่ายแล้วแบบเฮ้ยซูปรูปสวยอ่ะนี่คือคนอื่นพูดนะไม่ใช่ตัวเองพูดเองมันดีมากนะครับ ส่วนปากกาที่มาด้วยเนี่ยก็ใช้สะดวกนะครับแล้วก็เคสเขาเนี่ยเดี๋ยวจะใส่เคสให้ดูเนาะว่าเคสเขาเนี่ยมีเคสใส่ปากกาด้วยนะครับแล้วเคสผมบอกเลยว่าเคสอ่ะควรใส่ปากกาไว้ด้วยกันเพราะไม่งั้นมันจะหายนะเพราะฉะนั้นก็ก็ใส่ปากกาไปในเคสนี่แหละนะครับแล้วก็ก็จะหนาขึ้นนิดนึงก็จะพกเท่สู้ไม่ได้แต่ผมคิดว่าเพื่อความปลอดภัยของมือถือในระยะยาวนะครับควรจะต้องใส่เคสนี้ไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวใส่เคสให้ดูเนาะอ่ะนะครับพอใส่เคสแล้วมันก็จะเท่น้อยลงนิดนึงนะฮะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของโทรศัพท์เรานะครับแล้วก็ปากกาที่อยู่ข้างหลังเนี้ยก็จะมากับเคสเลยนะครับแต่ว่าที่เขาไม่ได้มีปากกามาอยู่ในในโทรศัพท์เลยเนี่ยทาง Samsung บอกมาว่าเพราะเขาต้องการว่าตอนที่มันไม่ใส่เคสเนี่ยเขาอยากให้มันสวยแล้วก็บางที่สุดนะครับฟังก์ชันหนึ่งผมยังไม่ได้ใช้นะฮะก็คือฟังก์ชันแปลภาษานะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่ทาง Samsung เขาก็ภาคภูมิใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอคุยกับน้องในทีมดูว่าที่สามารถพูดภาษาจีนได้นะครับว่าดูว่าเครื่องนี้จะแปลออกมาตรงกับที่สิ่งที่น้องในทีมผมเนี่ยต้องการจะสื่อหรือเปล่านะครับ นะครับเราอยู่ที่ซีนของการแปลภาษาขอบคุณน้องกัวนะครับที่มา stand in เป็นนักท่องเที่ยวให้พี่นะฮะ <laughs> นี่อธิบายก่อนว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับนี่คือโหมด interpreter นะครับนักแปลของ Samsung นะครับซึ่งเวลาเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะหน้าจอข้างผมเนี่ยจะมีทั้งฝั่งภาษาจีนนะครับแล้วก็ฝั่งของภาษาไทยนะครับส่วนฝั่งนู้นเป็นภาษาจีนอ่ะใช่ไหมฮะ ซึ่งเราคุยกันอย่างเงี้ยเราก็สามารถให้เขาเห็นนะฝั่งของภาษาของเขาได้ด้วยนะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วเวลาเราตอบกลับไปเนี่ย ก็จะได้ตอบให้ถูกด้วยอ่านะครับเดี๋ยวผมจะลองพูดภาษาไทยให้ดูนะครับตรงนี้อ่ามันจะมีปุ่มเห็นไหมมันจะมีสอง สองปุ่มนะครับกัวโคเป็นนักท่องเที่ยวนะอ่า สวัสดีครับคุณชอบเมืองไทยไหมครับ นะครับ
我很喜欢泰国，因为泰国的食物很好吃。
อ่านะฮะ คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนบทบาทบ้างเดี๋ยวพี่จะเป็นนักท่องเที่ยวบ้างนะฮะแล้วพี่จะถามกัวว่าจะเดินทางไปยังไงอ่ะนะครับ โทษนะครับไปสนามบินไปยังไง
啊，从这里去就不远，就直走，还有到那个十字路口就左转，还有再直走就右转，就到了，就看到那个机场了。
โอ้นะฮะอันนี้ตอบมาตรงเลยนะไม่ไกลจากตรงนี้เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกแล้วเลี้ยวขวาทีจะเห็นสนามบินนะครับสรุปนะพี่ว่ามันก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับ ต้องบวกจินตนาการนิดหน่อยถ้าใช้โหมดนี้เพราะว่าบางทีก็ยังแปลแบบอาจจะมีงงๆบ้างใช่ไหมแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็ถือว่าช่วยได้อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อีกอันหนึ่งที่ทำได้ง่ายเลยก็คือถ้าเราให้แปลภาษาไทยเป็นภาษาจีนปุ๊บแล้วให้เขาอ่านอ่าอันนี้อาจจะง่ายกว่าอันนี้ช่วยง่ายง่ายกว่านะครับแต่อันนี้ก็ให้โชว์ว่าโหมด
ใช่ครับ ช่วยได้ครับ อันนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ
conversation ก็สามารถทำได้แต่ถ้าเป็นหนึ่งทางสมมุติว่าเราพูดอย่างเดียวเราแปลเป็นภาษาใดภาษาหนึ่งเลยเนี่ยอันนี้ก็จะง่ายภาษาจีนเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ภาษาจีนเมื่อกี้ก็โอเคนะครับผมแปลถือว่าโอเคเลยเข้าใจรู้เรื่องเลยครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะอยู่ที่ที่แบบอ่าสำเนียงของผู้พูดอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบเหมือนกับเรียกว่า
อืม
แบบไม่ตรงบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่โดยรวมถ้าสมมติไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมว่ารอดแน่นอนใช้ได้เลยครับ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เนาะ
ใช่ครับพี่
ใช่ไหมครับข้อสังเกตนิดนึงก็คือไมค์ของ Samsung เนี่ยค่อนข้าง sensitive มาก
ใช่ใช่
เพราะถ้าเกิดว่าเสียงดังเนี่ยเรายังไม่ได้ test ใน environment ที่เสียงดังมากๆแต่ว่าถ้าถ้าเสียงดังไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเราสังเกตได้ว่าไมค์เนี่ยเขาเก็บเสียงละเอียดมากนะครับ
ละเอียดมากครับพี่
จริงๆเขามีฟังก์ชันเยอะมากเลยนะครับที่สามารถใช้ได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาที่ผมชอบมาสักสี่อันแล้วกันนะครับสำหรับเครื่องนี้ อันแรกเนี่ยคือ sketch to image นะครับซึ่งสมมุติว่าเราถ่ายรูปใช่ไหมอันนี้เราตั้งแบบเซลฟี่ตัวเองงี้จุ๊บ อ่ะนะฮะเสร็จแล้วเราก็มา sketch to image กันนะครับ น่าจะได้เป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่ง นี่นะสมมติเรา sketch แบบนี้นะครับแล้วก็รอแบบหนึ่ง อ้าวแมวมาจริงด้วย โน้ตก็มี เอ ไอ นะนี่นะครับเข้ามาในโน้ตใช่ไหมเราก็ อยากจะโชว์ ดูนะ ฝีมือใช่ไหมในการวาดรูปนะฮะ เอาตัวอะไรดีอะสมมุติว่าเรา จุดอันเนี้ยเวลาแบบ อยากจะสื่อสารอะไรกับทีมงานนะครับแล้วเรานึกไม่ออกว่าว่าจะเนี่ยโอ้โหสวยเวอร์มากนะ เนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็สามารถจะทำอันนี้ได้นะครับ sketch to image มาเป็นแบบนี้เลยเนาะอันนี้เป็น water color สมมุติเราบอกว่าเราจะเป็น sketch นะครับอ่ะนี่อ่ะ จากรูปนกง่อยๆเมื่อกี้นะฮะกลายเป็นนกแบบนี้อ่ะเจ๋งไหม สนุกมากเลยอ่ะเอาจริงนะ หรือสมมุติเราบอกว่าเราอยากจะ Portrait Studio อ่ะนะครับอยากจะทำเป็นแบบการ์ตูนก็ได้นะเออนี่นะฮะเป็นเราเป็นการ์ตูนก็ได้ นี่นะครับนะเป็นไงพอได้อยู่นะ เออนะฮะก็จะให้เลือกนะครับกดเซฟไป นี่นะครับสนุกดีเนาะสนุกดีนะครับ อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับที่ช่วยงานได้เยอะมากคือ ในฟังก์ชัน Note เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะให้ เอ ไอ ของ Samsung เนี่ยช่วยเขียนเมลได้นะครับโดยคือ Samsung เอ ไอ เนี่ยมันจะอยู่ตรงที่เป็นปุ่มวิงวิงใช่ไหมครับเราก็ นะตรงนี้นะครับ เข้าไปในฟังก์ชัน Composer นะครับแล้วเราก็บอกว่าเราอยากจะเขียนอีเมลเกี่ยวกับอะไรเช่นต้องการจะเขียน อีเมลนะบอกขอบคุณทีมงานนะครับที่ไปได้รางวัลคานคือมันเลือกได้เนาะมันจะเป็น standard เป็นอีเมลก็ได้นะครับแล้วโทนเลือกได้ด้วยนะโทนจะเอาเป็นแบบ professional casual polite ก็ได้เราเอาเป็นแบบ professional ดีไหมโอเคนะฮะเราให้ generate ปึ๊บอ่ะนะครับนี่เราดูว่าเฮ้ยเนี่ยผมอ่านให้ฟังนะบอกว่า congratulations teams I'm thrilled to announce that our recent advertisement has been honored with Cannes Award let's take a moment to celebrate นะฮะ blah blah ซึ่งคือดีมากเพราะว่าการเขียนศัพท์ที่เป็นทางการขนาดนี้นะฮะปกติถ้าแต่งเองก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบ นะฮะคุณกด refresh ได้แล้วมันจะเขียนให้ใหม่ นะฮะ อ่ะนะครับนี่เขาเหมือนกับให้เติมนะให้มันดีขึ้นนะครับเขาจะเขียนปุ๊บเราก็ไปเติมตรงช่องสีเขียวได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าผมไม่เอาอีเมลอ่ะผมอยากจะเป็นโซเชียลมีเดีย แล้วผมต้องการโทนแบบ casual จะเกิดอะไรขึ้นโจทย์เดิม นะฮะนี่นะฮะก็จะเป็นเนี่ย oh my god you guys I heard that about the Cannes Award on our latest ad นะครับเติมอันนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับคือ hashtag นะฮะให้ใส่เรียบร้อยเลยนะครับจริงๆเนี่ยฟังก์ชันนี้มันอยู่ในโซเชียลมีเดียด้วยนะหมายถึงว่าคุณสามารถเข้าไปพิมพ์ในโซเชียลมีเดียแล้วก็ให้ฟังก์ชันนี้ขึ้นมาได้เช่นกันนะครับเรามาดู อีเมลภาษาไทยบ้างนะครับอันนี้เหมือนกันเนาะเราก็ พิมพ์นะครับบอกว่าขออันนี้สั้นๆขอบคุณที่มาร่วมงาน Mission to the Moon Forum ครับนะฮะแล้วก็เป็น standard กับอีเมล polite นะฮะอ่านะครับนี่ ก็ มี title ให้นะครับแล้วก็มีเลือกให้ด้วยว่าจะเอาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนาะซึ่งต้องบอกว่าภาษาไทยอะครับก็ก็โอเคนะครับก็โอเคถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งทีเดียวเพราะว่าก็อาจจะไม่แฟนซีเท่าภาษาอังกฤษอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะพวก เอ ไอ ต่างๆยังไงภาษาอังกฤษก็จะเก่งกว่าเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็อยู่ในระดับที่คิดว่าใช้งานได้อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับคือฟังก์ชันที่ชื่อว่า Note Assistant นะฮะคือเรามีเสียงอะไรก็ตามเนาะจะอัดประชุมมาหรือว่าบางทีเนี่ยหลายคนขี้เกียจพิมพ์นะฮะพูดเอาใช่ไหมอัดเสียงเข้าไปเวลาสั่งงานยาวๆนะครับพูดเอาเนี่ยนะครับเขาก็จะสรุปเนื้อหามาให้นะครับแล้วก็สามารถกดปุ่ม summary ได้ด้วยนะครับอย่างเนี้ยผมมีไฟล์เสียงอยู่นะฮะนี่ก็เป็นไฟล์เสียงของผมเองเป็นไฟล์พอดแคสต์นะครับเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็กดตรงนี้นะฮะ เวลาหา เอ ไอ อย่าลืมปุ่มวิงวิงนะครับซึ่งก็จะมี transcript ภาษาไทยออกมาต้องบอกว่าภาษาไทยก็ตัวที่เป็น transcript เลยคือแปลคำต่อคำเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่เป๊ะมากแต่ว่าสิ่งที่เป๊ะเลยเนี่ยนะฮะคือหรือสิ่งที่ต้องบอกว่าทำได้ดีมากก็คือตัว summary นะครับเนี่ย summary เนี่ยจะพูดถึงเรื่องการควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญนะครับเมื่อเกิดเหตุที่โกรธให้หยุดคิดก่อนจะแสดงออกนะการฝึกสติจะช่วยควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นอันนี้คือเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าตัว transcript เนี่ยมันจะยังแบบ อาจจะยังงงๆนิดนึงอยู่หน่อยนิดนึงนะฮะ ก็ภาษาไทยเนาะอาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะครับทาง Samsung เขาก็บอกมาอยู่แล้วว่าตัว เอ ไอ เนี่ยเวลาเขาอัปเกรดนะครับก็จะถอยให้ถ้าผมจำไม่ผิด หก รุ่นเลยนะเวลาเขาจะมีอัปเกรดตัว เอ ไอ เนี่ยนะครับคนที่ใช้รุ่นกี่รุ่นเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็จะถอยให้หลายรุ่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขามีอัปเกรดมาก็เชื่อว่าเดี๋ยวของพวกนี้มันจะดีขึ้นเลยสิ่งที่น่าสนใจอันนึงเกี่ยวกับ transcript นะครับคือสมมติว่า imagine ว่าเราเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะอาจจะเห็นภาพเชิดขึ้นหรือว่าภาษาไทยก็ได้เนี่ย คุณสามารถจิ้มลงไปในคำนั้น แล้วมันจะลาก ตัวเส้นแดงเนี่ยนะครับไปอยู่ที่มีนาทีของ คำพูดเราจิ้มลงไปเลยนะฮะทำให้เราสามารถที่จะกดฟังตรงนั้นได้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเป็นฟังก์ชันที่ดีนะครับและสังเกตไหมว่าถ้าจอเล็กกว่านี้ อาจจะลำบากแล้วในการใช้งานการที่จอใหญ่เนี่ยช่วยให้การทำงานพวกนี้มันง่ายขึ้นจริงๆนะครับเราสามารถแปลพวกนี้เป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับก็แค่มาจิ้มตรงปุ่มนี้นะฮะมันก็จะแปลให้นะครับ Thai to English นะครับ หรือว่าแปล summary ก็ได้นะครับจริงๆอีกอันหนึ่งที่ที่หลายคนอาจจะอาจจะใช้ได้บ่อยนะสมมติว่าเราเข้าจะสังเกตว่าเรามีปุ่มตรงนี้นะครับคุณสามารถ summarize ก็ได้หรือว่า translate ก็ได้สรุปก็ได้นะครับหรือจะแปลก็ได้นะฮะสรุปก่อนก็ได้อ่ะมันยาวใช่ไหม ขอสั้นๆเลยนะฮะขอสั้นๆนี่นะครับสรุปอย่างนี้เลยแค่นี้เลยนะครับสรุปเสร็จแปล อ่านะครับนี่แปลไทยนะครับอ่าเห็นไหม ซึ่ง คุณจะสรุปหรือไม่สรุปก็ได้อย่างอันเนี้ยสมมุติว่าเรากดแปลเฉยๆเลยนะครับ translate มันจะ translate ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะมันยังแปลแบบไม่ได้ไม่ได้เป๊ะใช่ไหมก็ยังมีจุดที่ต้องทำให้ดีขึ้นในเรื่องของการแปลภาษาไทยแต่ก็ต้องเข้าใจว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่คนใช้น้อยนะครับถ้าเป็นภาษาผมไปถามมาแล้วถ้าเป็นภาษาอื่นที่คนใช้เยอะๆเช่นภาษาสเปนิชหรือว่าภาษาจีนอย่างเงี้ย บอกว่าแปลใช้ได้นะครับแปลใช้ได้ ผม อยากจะสรุปอย่างนี้นะฮะสำหรับ คนทำงานผมว่ามือถือเนี่ยดีมากจริงๆเพราะว่าการที่มันมีขนาดจอเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถทำในสิ่งที่ไม่เคยทำได้ก่อนมาก่อนบนมือถือเนี่ยหลายอย่างมากๆนะครับเอาจริงนะแค่มันมีพื้นที่จอเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็สบายตามากขึ้นอยู่แล้วนะครับหน้าจอที่ที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คืออันที่หนึ่งคืออันนี้แหละนะครับก็คือจอที่ใหญ่กว่าเดิมมีพื้นที่ทำงานเยอะขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นจุดเด่นมากนะฮะฟังก์ชันของ เอ ไอ ก็หลากหลายนะครับแล้วเรื่องแปลภาษาเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะสามารถใช้งานได้จริงนะครับส่วนเรื่องของการช่วยเขียนอะไรพวกนี้ก็ดีนะครับเรื่องของฟังก์ชันการวาดเนี่ย ดีเวลาได้อธิบายสิ่งที่อยู่ในหัวที่มันแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอะออกมาเป็นคำพูดเนี่ยโดยการวาดเนี่ยนะครับมันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วสำหรับคนที่ถ่ายรูปไม่เก่งแบบผมเนี่ยนะฮะก็ จะต้องชอบมือถือเครื่องนี้มากเพราะว่าอันที่หนึ่งคือคุณถ่ายเซลฟี่ ด้วยกล้องหลังได้นะรูปสวยนะครับอันที่สองคือเวลาใครไปกับสมมติว่าคนที่เขาซีเรียสมากนะครับสมมติว่าแฟนคุณเป็นคนที่ซีเรียสมากเรื่องรูปถ่ายเนี่ยคนที่ถูกถ่ายรูปจะมองเห็นตัวเองครับเขาก็สามารถที่จะปรับ position ได้หรือบอกว่าไม่ชอบมุมนี้มุมนี้ยังไม่สวยนู่นนี่ก็ทำให้เราเนี่ยได้รูปที่มีคุณภาพดีขึ้นถูกใจคนถูกถ่ายด้วยนะครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ดีมากเช่นกันครับทีนี้ข้อสังเกตนะครับอ่ะอันเนี้ยคือเรื่องของปากกาเนาะปากกาถือว่าเป็นฟีเจอร์สำคัญสำหรับการใช้งานมือถือเครื่องนี้ให้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันต้องมากับเคสนะครับมันก็จะดูแบบ อาจจะไม่ได้ลงตัวเป๊ะซะทีเดียวนะครับแล้วก็หน้าจอด้านหน้าเนี่ยไม่สามารถใช้ปากกาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตของเราแล้วกันนะข้อมูลเบื้องต้นนะครับของ Samsung Galaxy Z Fold หก นะครับมี แรม สิบสอง กิกนะครับทั้งสามความจุนะครับความจุเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก กิกจนถึงหนึ่งเทราไบต์นะฮะแบตเตอรี่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์มีกล้องมาทั้งหมดข้างหลังคือสามตัวนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของทาง Samsung ได้เลยนะครับแล้วต้องบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งโทรศัพท์ที่น่าจับตามองมากๆนะครับ finishing ดีนะครับฟังก์ชันดีดีไม่ไม่พอเนาะใช้งานได้จริงด้วยนะครับแล้วก็ผมคิดว่า ถ้าเป็นคนที่ได้ใช้ฟังก์ชันหลักๆที่คุณเอาไปสามารถต่อยอดในการทำงานของคุณได้จริงเนี่ยผมคิดว่าคุ้มค่านะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission Review นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ